เข้าใจว่าข้างล่างแล้วแหละ
ฮะ
เราก็เข้าใจว่าข้างล่าง
เออใช่
เราก็หาอยู่
เปล่า packy ว่าอยู่ในแถวเมเจอร์ในโรงหนังอะ
ร้านเบียร์อยู่ในโรงหนัง
เราจอดอันนี้มั้ยใช่ปะวะ และคนเป็นติ่งเนี่ย ดูรู้เลยว่าเป็นติ่งทำไมรู้ป่ะ ดำขึ้นทุกคน ตอนแรกมาขาวยังไงก็ตามนะ อยู่ไปเรื่อยพี่ ดำขึ้นจริง ดูเคสเดียวไม่เปลี่ยนเลย
ไม่มีเวลาไงเวลาเปลี่ยน
ไม่มีเวลา
ถ้ามีให้กดวงกดวนอะไรนี่
เออ ไม่เหลือ
เงินดงเงินเดือนนี่เทหมดเลยนะ ไม่เหลือไว้ให้ดูแลตัวเองเลยนะเนี่ย
แต่ละคน
เชื่อเลยเชื่อ ไม่เราไม่ใช่คนขี้แซว เราคนเรียบร้อย ตั้งแต่เด็ก จนโต คำว่าเรียบร้อยอยู่ในสายเลือด จริง แฟนคลับนี่เราพูดจาด้วยดีตลอด เงียบเนาะ
แพ็คที่ไปดูหนังโชว์